สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรามาอยู่ที่ช่อง Delta Story นะคะ ไม่ได้เจอกันเป็นปีเลย เพราะว่าช่วงนี้ไม่ว่าง ตอนนี้เราเดี๋ยววันนี้เป้าหมายของเราคือ ตกเต่าห้าตัวในโลกสองนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นกดไลค์ แล้วก็กดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับ ใกล้จะร้อยห้าสิบซับแล้ว เย้ มาเริ่มทำเลย โอเค ตอนนี้ก็คือ เป็นคืนออโรราด้วยแฮะ เพราะว่านี่ เมื่อกี้ก่อนก่อนที่จะอัดมีออโรราฟรี ฮิฮิ มีคนได้โอโตเฟนอะ คือผมใช้เวลาเป็นปีอะก่อนจะเล่นฟิตได้ ไม่ถึงปีอะตั้งแต่เดือนเกือบเกือบคริสต์มาสอะของปีที่แล้ว ผมเริ่มเล่น เดี๋ยวผมจะใช้เป็นเบ็ด template สี่ไอสามตัวแรกที่ผมตกผมจะใช้เบ็ด template แล้วก็ไอสองตัวท้ายก็ผมจะใช้เป็นตัวเบ็ดเอิมเบ็ดอะไรเนี่ย เอิมเบ็ดเจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น อี เอส ของเกาะ ลาสกุป ตอนนี้เราต้องไปเกาะ เอิมเกาะนิว นิวอันนี้นิว นิวและเอ้แลนด์ออฟนิว เบดอินเจ็ด โอเคตอนนี้คือเรากำลังที่จะไป เพื่อตกปลาเต่านะ โอ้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 จะชนหิน เกือบแล้วไง ทุกคนทุกคนเป็นบั๊กแบบผมไหม คือเวลาที่ผมจะมาดูเบ็ด free spirit เนาะมันจะเป็นแบบนี้ โอ้ยเก็บไปพาร์ทเนี่ยเนี่ยผมมาดูใช่ไหมแล้วมันเขียนว่าวิวแทนที่จะเป็นบอกราคาเนี่ย กดไปเนี่ย infant for อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ คือผมมีแล้วก็ไม่ใช่ จะว่าผมมีอะไรแล้วก็ไม่ใช่ ก็ช่างมันแล้วก็ตอนนี้เราเริ่มตกปลากันเลยดีกว่า นี่คือเราต้องตกให้ได้ห้าตัวเลยนะครับเต่า แล้วเราจะได้เก็บเงินไปด้วยกัน ถ้าคลิปนี้ถึงหนึ่งแสนไลค์เมื่อเอ้ยถ้าคลิปนี้ถึงหนึ่งพันไลค์ผมจะสุ่มแจกแจกเต่าอีกสามตัว ตัวแรกจะเป็น ตัวอะไรก็ไม่รู้ เริ่มแรกเป็นระดับระดับสีแดงนะ ระดับธรรมดา ระดับแรแฮะ ผมต้องการเต่าครับ ไม่ใช่ระดับแร อู้มีคนได้เต่า เมื่อกี้ได้ยินเสียงเลย ช่วยโอ้โห อ๋อไม่ใช่เต่าปลาไหล รอบนี้เป็น ปลาอาร์ติซอล ตอนนี้ของก่อนเนี้ยผมเก็บใบรี่ครบแล้วนะครับ บอกเลย เก็บเบอร์รี่ครบอะใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงอะ คือตอนนั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าออโรราหมดผมยังมีคือสำรองอีกสามอันนะ เดี๋ยวช่วงเนี้ยช่วงวันหยุดผมจะเริ่มขยันทำคลิปมากขึ้นแล้วนะ แต่ว่าเป้าหมายในวันนี้เอาห้าตัวก่อน อู้เต่ามาแล้วเต่ามาแล้วหนึ่งตัวตัวแรก เต่าตัวนี้ให้ เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ พี เยอะมากเลยนะครับ ซึ่งเป็นแสนนะผมสามารถอัพเวลได้เลยนะทุกคน บอกเลยก่อนจะเก็บเวลได้อะคือบอกเก็บแทบตาย แล้วก็ระหว่างเก็บเวลจริงๆอะตอนแรกผมเวลร้อยหกสิบเก้า แล้วก็ฟาร์มให้ได้ร้อยห้าสิบแล้วก็ พอเสร็จแล้วผมก็เลยมาทำพวกหัวคัตทูลูแล้วผมทำไม่สำเร็จ ตัวแรกไปแล้ว ใช่ไหมทุกคน ผมก็เลยไปฟาร์มเวลต่อจนเวลสองร้อยเจ็ดสิบสามแล้วผมอะก็ สามารถเปิดประตูคาทูลูได้แล้วก็ มาเอ่อมาฟาร์มเวลที่เกาะเนี่ยยาวๆเลยจนเวลสองร้อยเก้าสิบ เหนื่อยมากทุกคนแล้วระหว่างฟาร์มเนี่ยพอเวลได้สักพักหนึ่งผมก็ใช้เนี่ย เบ็ดเนี่ยแหละ enchant เอ้ยเดี๋ยวนะเปลี่ยนเหยื่อกันดีกว่าคือที่ผมต้องยังต้องใช้อันนี้อันนี้อยู่ เพราะว่าเนี่ย คือเนี่ยมันโดนลบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไงทุกคนแล้ว resilience ของเบ็ดผมก็เลยน้อยก็เลยต้องหาเหยื่อ ที่มันบวกโชคก่อน เอ้ยไม่ต้องไม่บวกโชคสิบวก resilience คืออย่างนี้ที่ผมบวก resilience ผมเอาหมด เอ่ออันนี้มัน resilience แค่สิบแต่อันเนี้ย resilience ยี่สิบไงก็เลยต้องหา resilience อย่างน้อยอะ อย่างน้อยยี่สิบอู้อันเราต้อง มีกฎสองอย่างที่ผมจะต้องทำคือหนึ่ง บวก resilience อย่างน้อยสิบ ห้าสอง ต้องไอ้สองคือ เอ่อ สองเหยื่อนั้นต้องอันนี้เหยื่อนั้นต้องเยอะ อันนี้ low speed ลบเบอร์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 คือเหยื่อผมก็น้อยอยู่แต่ว่าเหยื่อจาก เอ เอฟ เค เนี่ยเยอะ เอ้ Nightmare Revenant มันบวกยี่สิบห้าอะไรอีกโชคก็เยอะอยู่ แต่ไอจีผมใช้เนี่ย ก็ได้มีเป็นสี่สิบอันแต่ว่าใช้ ใช้ฟาร์มเดียวไง งั้น ไม่เป็นเลย งั้นผมใช้สาหร่ายทะเลก็ได้ บวกแค่สิบไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใช้ไปเถอะ แถมยังบวก world speed กับโชคอีกไอ้โชคมันบวกไหม อ๋อลบบวก ช่วงมันบวกเฉพาะตัวที่มันชอบเหยื่อของมัน เผื่อมีคนไม่เข้าใจ Universe Luck ก็คือ luck ที่มันจะบวกให้อยู่แล้ว แต่ว่า Perfect Luck อะหลายคนเข้าใจว่าเราต้องทำให้ทำให้ที่เราตกมันเป็นแบบ Perfect เอาจริงไม่ใช่ คือถ้าปลาตัวนั้นปลาที่เราจะตกมันชอบเหยื่อตัวนั้นถึงมันจะบวกโชคเท่านั้น ไม่เกี่ยวกับการตกอะไร เฮ้ยคืนออโรราทำไมถึง โอ้โห คนอื่นเขาได้เต่ากันหมดวะเนี่ย ทำไมเราไม่ได้เต่าบ้างเลยเนี่ยแทนเพจก็ โอ้ อันนี้ปลาไหลไม่ชอบอ่ะ ผมจะเอาเต่าอย่างเดียวครับ ผมต้องการเต่าช่วยโอ้โหลบลบหกสิบห้าเนี่ยสมบูรณ์เลย เออลืมบอกไปเต่ามันลบแปดสิบนะ แต่ว่าความสามารถของเบ็ดแทมเพลสอะก็ตามนั้นเลย ว่าทำไมมันชอบติดปลาไหลจังเนี่ย แล้วบอกเลยปลาไหลเนี่ยตกขึ้นโคตรยาก อี เอ็กซ์ พี บวกโคตรน้อย แถมแถมยังเงินน้อยอีก ผมว่าตกเต่ายังคุ้มกว่า แถมยังไม่เสียเวลาของเวลาของผมด้วย ลมจับไว้ดีกว่า ตัวไหนที่มันบวก progress speed ผมจะจับเอาไว้ แต่ตัวไหนที่มันลบ progress speed แล้วไม่ใช่เต่าผมจะปล่อย ก็บอกเลยเต่าเนี่ยเป็นตัวที่บวก อี เอ็กซ์ พี เยอะที่สุดในเกมนะ แล้วตอนนี้ผมไม่ได้อยากฟาร์มเวลอะไรนะ แถมอันเนี้ยมันยังบวก เวลอันนี้อีก เพราะว่าตอนที่ผมฟาร์มเวลนี้ เฮ้ย อันนี้มัน อันนี้มันเต่าหาง่ายจริงไหมเนี่ย ทำไมถึง อันนี้คือดอลลาร์จริงไหมเนี่ย ทำไมถึงมันหาไม่ได้เลย คือออร่าจริงไหมเนี่ย ทำไมมันได้ตัวซ้ำๆเนี่ย เอ้ยคืนคืนออโรร่า เอาเต่ามาให้ฉันสิ โอ้มันออนใช้อีกเจ็ดหมื่นกว่าสิ เดี๋ยวผมตบอีก อ่า เดี๋ยวเบ็ด เดี๋ยวถ้าตกวันนี้ไม่ ถ้าอีกสิบครั้งไม่ได้สักตัว เดี๋ยวผมค่อยเปลี่ยนเป็นเบ็ดเจ็ดหมื่น โอ้โห โอ้ มีเกม มีเกมก็น่าสนใจนะ แต่มันลบ progress แล้วจากเนี้ย ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าสิบครั้งแล้วยังไม่ได้ผมจะเปลี่ยนเบ็ด ครั้งที่หนึ่งผ่านไปแล้ว ต่อไปครั้ง อันนี้คือครั้งที่สอง เต่าเธอ เต่าออกมา เต่าจงออกมา เต่าจงออกมา โอ้โห ปลาไหลทุกคน ปล่อยไปเลย ตกใจหมดคิดว่าเต่า คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องเสียเวลาเพื่อตกปลาไหลนะ ตัวหนึ่งอะ เต่าไม่ออกเลยทุกคน เฮ้ย มีคนได้เต่าเหรอ อ๋อ ไม่ใช่เจ็ตสกี เอ้ย เอา เอา มีคนได้เต่าจริงๆ อืม มีคนได้เต่าจริงๆ เฮ้ย ขอเต่าหน่อยสิเพื่อน เราอยากได้ เอ็กซ์ พี แบ่งโชคให้เราหน่อย ครั้งที่สามเรายังไม่ได้เลยอ่ะ น่าสงสาร โอ้โอ้ ครั้งที่สี่ก็ยังไม่ได้ บวกเจ็ดเองเหรอ เฮ้ยคือโลล่านายใช่คือฮอลล่าไหมเนี่ยทำไมอย่างนี้นายไม่ออกโอ้โหครั้งนี้เฮ้ยคิงเบสซิ่งแป๊บนึงเต่ากี่กิโลเนี่ย โอ้สี่พันเจ็ด โอ้อยากได้สี่พันเจ็ดบ้างขอสักห้าพันไปเลยจะไหวไหม โอ้โหเอ้ยมีคนได้เห็นในชาร์จด้วยทุกคน มันจะเปิดข้อความดูเอาไว้เผื่อมีคนได้อะไรดีๆเฮ้ย อันนี้ครั้งที่เจ็ดแล้วมั้ง ครั้งที่เจ็ด ครั้งที่เจ็ดจะได้ไหมนะครั้งที่เจ็ดจะได้ไหมนะ ไม่ได้ โอ้โหเต่า เต่าออกมาเถอะคนอื่นเขาตบเต่ากันง่ายง่ายส่วนเราตบยากยาก ครั้งที่เจ็ดยังไม่ได้ครั้งที่แปดขอร้องเลยเถอะไม่งั้นผมต้องเปลี่ยนไปไปใช้เบ็ดเจ็ดหมื่น อี เอส นะ คน ดูดิ ไม่ได้จริงๆทุกคน ครั้งที่แปดยังไม่ได้ครั้งที่เก้า ถ้าครั้งนี้ไม่ได้แล้วครั้งต่อไปไม่ได้ผมจะเปลี่ยนเบ็ด โอ้ยปลาไหล ออกเต่ามาเถอะครั้งที่เก้าไม่ได้ครั้งที่สิบต้องได้ มาจะได้ไหม จะได้ไหมดูกันได้ไหมเต่าเต่า เต่าเต่า โอเคได้เวลาเปลี่ยนเป็นเบ็ดเจ็ดหมื่นแล้ว เฮ้ยเต่ามันไม่ออกจริงดิ แล้วเบ็ดน้ำมันอยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอแปลว่าผมเสียเบ็ดผมเสียเงินฟรีๆนะ นี่นี่นี่ low speed หกสิบ luck เก้าสิบ control ศูนย์จุดหนึ่งห้า resilience สิบห้า max กิโลห้าพันถือว่า stat ก็ค่อนข้างดีราคาก็ค่อนข้างถูกก็เจ็ดหมื่น ผมว่านะในบรรดาปลาพวกนี้ถ้าเสียในบรรดาเบ็ดอะถ้าเสียเงินอะเบ็ดเนี้ยผมแนะนำพูดตกเร็วด้วยนะเนี่ย แต่มันจะลบเต่ามันจะลบแปดสิบเหมือนเดิมนะทุกคน น่าจะเหมาะกับ Enchant Steady นะถ้าถ้าได้เนี่ยก็ดีด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อย โอ้ ตอนที่เรา progress speed มันจะไม่ตก เราจะใช้เบ็ดนี้ไปเรื่อยๆสิบครั้งครั้งที่สอง หวังว่าจะได้เร็วๆนี้นะ อุ้ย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 เต่าเต่าเต่าเฮ้ยเดี๋ยวนะเต่าของผมใช่ไหมเนี่ยเอ้ยเต่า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 เฮ้ยดิ้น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 เฮ้ยเต่าเต่าเฮ้ยเต่าออกอย่าเสียนะอย่าเสียขอเต่าหน่อยขอเต่าหน่อย control ศูนย์จุดหนึ่งห้าจะได้ไหมมาดูกันโอ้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 ดิ้นแรงนะเนี่ย ใช้เบ็ดแทนเพจเหมือนเดิมนี่กันเฮ้ยตอนเช้าแล้วเหรอทุกคนไม่เช้าแล้ว เร็ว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 ใช้สองมือเลย สองมือสองมือสองมือรวมพลัง ดีซีเรียนที่พลาดตกเต่าไหวไหมเนี่ย หวังว่าดิเซียนยี่ห้าจะตกเต่าไหวนะทุกคน เฮ้ยมันดิ้นมันดิ้น มันดิ้นมันดิ้นมันดิ้น มันดิ้น มันดิ้น Abyssal Specter ไม่ มันดิ้นมันดิ้นมันดิ้น โหโอ้โหตกกันมันเลย มันดิ้น สัตว์ โอ้ยไอ้จะตายแล้วจะตายแล้วจะได้ตัวที่สองใช่ไหมเนี่ยเออตัวที่สองหรือสามนะ แล้วคนบอกสองพี่สองโอเคสองนะ ได้แล้ว เฮ้ยติดสถานะภูเขาไฟด้วย โอ้โหสามพันกิโลเฮ้ย new high ด้วย โอเคทุกครั้งที่เราตกเต่าได้เราจะเปลี่ยนเบ็ดเหมือนกันนะ บอดี้เทมเพลตแล้ว เมื่อกี้เขาได้นะรอบนี้เราก็ต้องได้บ้าง แบบ Abyssal Specter มันก็น่าใช้อยู่แหละแต่ประเด็นคือแบบ ชอบมีแค่สี่สิบห้าแสน control แค่แค่ศูนย์จุดหนึ่งห้า เฮ้ยมันถือปลาอะไรมาเนี่ย ตกต่อดีกว่า อ๋อคืนนี้ไม่ใช่คืนออโรราเดี๋ยวผมจะยอมเสียสละโทเทมออโรราอีกหนึ่งอันนะครับทุกคน ยูฮู ออโรราโทเทมออโรราโทเทม ฮะ ซันโดโทเทม ทุกคนรู้ยังว่าถ้าเรากดออโรราโทเทมตอนนี้เราจะเสียใจไปตลอดชีวิตเลยนะ เพราะว่านี่ถ้าเราถ้ามีคนกดซันโดโทเทมแล้วเรากดออโรราโทเทมตามเราจะเสียออโรราฟรีไปหนึ่งอันนะทุกคน กดซันเดียโทเทม แล้วก็ใช้เป็นออโรรา โท เดี๋ยวรอเลย เดี๋ยวทุกคนผมกดค้างไว้เอาทุกคนลงมาเอา ออโรราเบ ออโรรามาแล้วทุกคนมาไปกัน ครั้งแรก เฮ้ยมีคนได้เต่าด้วยทุกคนยินดีกับเขาด้วย โอ้ เมื่อกี้ทำไมคนข้างๆผมได้เต่าแต่ผมไม่ใช่เต่าเนี่ยผมเป็นเจ้าของโทเทมนะ เนี่ยผมเป็นเจ้าของโทเทมนะผมควรที่จะได้คนแรกไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ผมเป็นเจ้าของโทเทมนะทุกคนแล้วทำไมเขาแย่งผมไปเนี่ย โอเคช่างมันแล้วก็ตบไปเรื่อยๆ ทุกคนตอนนี้คือแบบ เฮ้ยทำไมเขาดวงเขาโชคเยอะเหรอ โหอันนี้เขาตกน่าจะตกปลาไหลอยู่นะอย่างเมามันเลย โอเค เจ้า โอเคหลังจากนี้ผมจะได้ตัวผมจะปล่อย เต่าโหย เต่าไม่ออกมาเลย เต่าจงออกมา ถ้าเต่าออกมารอบนี้เดี๋ยวผม ถ้าเต่าออกมาครั้งนี้เดี๋ยวผม จะไปซื้อ เดี๋ยวผมอันนี้ ถ้าผมถ้าในครั้งนี้ผมตกอยู่แล้วผมได้เต่าผมจะสุ่มแจก ผมจะสุ่มแจกปลา secret ที่คุณอยากได้หนึ่งตัวสกายล่าอะไรได้หมดเดี๋ยวผมให้เอ๊ะโอ้อันนี้ไม่ใช่เต่านะทุกคนอย่าเข้าใจผิดอันนี้คือปลาไหล ลบเจ็ดสิบห้า Poké Speed ใช่เลยมันต้องลบหกสิบห้านะทุกคนถึงจะเป็นถึงจะเป็นเต่า ไม่ทันแล้ว กำลังพูดเลยคิดว่าได้เต่า แต่ต้องสุ่มปะโอ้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  จะได้เจ็บสปาร์คลิ่งเหรอชายนี่ด้วยชายนี่ ชายนี่ ออกไม่ใหญ่นะแต่ปัจจุบันแต่ปัจจุบันเวลามันผ่านไปนานแล้วผมได้เต่ามาแค่สองตัวไงทุกคน คือมันเป็นเรื่องที่แบบ แต่ต้องเปลี่ยนเป็นอีกทีแล้วสิ ใช้ใช้เหยื่ออะไรดีนะ โฮลิซีเอสสี่สิบใช้เลย โอเคแล้วก็นี่ แต่ว่าเรามีแค่สี่อันนี้ทุกคนสู้ๆนะ เราต้องทดสอบกันแล้วล่ะ มีซีเรียสสี่สิบ กับ เบ็ดนี้เราจะสามารถตกเต่า เต่ามาทันทีเลยทุกคน เฮ้ยหรือว่าเบ็ดนี้จะเป็นเบ็ดฟาร์มเต่าได้ดี พูดเอ้ยทุกคนผมว่านะห้าตัวน่าจะง่ายแล้วล่ะใช้เบ็ดนี้แหละ โชคเก้าสิบบวกกับออโรราก็สองแปดเป็นหนึ่งสอง สี่ห้าร้อย เอ่อห้าร้อยเท่าไหร่ห้าร้อยสี่สิบโชคอะห้าร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคนเอาดิ เราจะไม่ติดได้ไงล่ะ ผมก็ให้พวกเขาฟาร์มเต่ากันด้วยนะ ไม่ใช่แค่ผมนะที่จะได้ฟาร์มเต่ามีพวกเขาด้วย ตอนที่สามโอ้โหมันเร็วมากทุกคนต้องใช้ slow motion นะเนี่ยถึงจะเห็นว่ามันเด็กกี่ เอช พี เท่าไหร่เดี๋ยวที่รู้ฟินเป็นแสน ผมไม่ควรใช้ผมไม่ควรตกต่อนะทุกคน เพราะตัวนี้ผมใช้ได้ ผมขออีกสองทีถ้าไม่ได้คือจบแล้วนะ เต่าสักตัวหนึ่งยังดีอ่ะสักตัวหนึ่ง โอ้โห ผมได้อะไรไม่รู้ส่วนอีกฝั่งหนึ่งใช้ใช้ ได้เต่า ถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมเปลี่ยนเหยื่อต่อนะเนี่ย น่าจะเหมาะกับการฟาร์มรีเจนมากกว่านะทุกคน โอเคเราต้องหาเหยื่อใหม่แล้วล่ะ ต้องหาใหม่แล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดว่าตบเต่าได้ครบห้าตัวแล้วค่อยจบคลิปนะ สามตัวแล้ว มีอันนี้บวก resilience แค่สิบผมไม่ค่อยชอบอ่ะ อันนี้เหลือแค่สิบอันบวก resilience ยี่ห้าเอาใช้ให้หมด ตอนนี้ผมคือใช้เหยื่อเอ้ยเดี๋ยวลองใช้ลองเปิดเปิดเบส มันเปิดเหยื่อดีกว่า ตรงนี้มีกี่อันอ่ะ มีสองอันสามอันเปิดไปดีกว่า ไม่ได้อะไรเลยได้อะไรดีๆเลย ตกปลากันต่อทุกคนโอ้โหฝั่งนู้น ได้ปลาไหลปลาไหลส้ม โอ้โห ตัวแรกตืดตืดไม่ผ่าน โอ้โหแต่ว่าช่องมันก็ใหญ่อยู่นะ โอ้โหการตกเต่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะ แต่เป็นการ โอ้โหเต่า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 ตัวที่สี่แล้วทุกคน ถ้าได้ตัวที่ห้าแล้วคลิปคือจบทันทีนะทุกคน เต่ามาแล้วเต่ามาแล้วทุกคนจ้องไว้ที่ อี เอ็กซ์ ไว้นะเดี๋ยวผมต้องบาร์ไว้แล้วก็พิมพ์นะว่ามันบวกเท่าไหร่ ถ้าใช้เบ็ด template เนี่ยบวกบวกน่าจะประมาณสองแสนกว่า ใช่ไหมเกาะนี้เป็นเกาะที่สำหรับผมนะน่าจะฟาร์มเวลได้ดีถ้าคุณมีโทเทมออโรรา โอ้โหมีคนได้เต่าด้วย เขาบอกเลยเป้าหมายเต่าห้าตัวมันก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายนะทุกคน ยากมาก ผมเสียไปห้าแสนแล้วเนี่ย ห้าแสน ซี เอส จะได้เท่าจะได้จะได้ อี เอส เท่าไหร่ ดูกันห้าแสน ซี เอส จะได้เท่าไหร่จะได้ E แต่ทุกคนถ้ามีจุดฟาร์มเงินดีๆมากกว่าเกาะ เกาะเนี้ยทุกคนช่วย ช่วยพิมพ์มาบอกผมหน่อยนะ โอ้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 โหดิ้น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  resilience ยี่ห้าไอ้ resilience เอง resilience เท่าไหร่ อันนี้มันสิบห้า resilience สี่สิบจะสามารถตกเต่าได้หรือไม่ ไปดูกัน ไม่ค่อยมันก็ดิ้นแหละแต่ผมแนะนำให้ใช้ เหยื่อสาหร่ายในการตกเพราะมันก็ไม่ใช่ว่าตกไม่ได้แต่ต้องใช้สองมือนะโอ้โห ไม่ใครมองทันบ้างเมื่อกี้ผมมองไม่ทัน เต่า ถ้าเต่าออกเนี่ยคือจบคลิปแล้วนะทุกคน เจ็ดติดเหลือเจ็ดอัน อ่าอันนี้มันบวกมันก็ตกทำไม ถ้าไหนมันบวกมันจะตกไม่ได้เสียเอ็กซ์สิบรัวๆเลยทุกคน หรือว่า secret ถ้าผมได้ secret ก็จบคลิปเหมือนกันนะ ไม่ใช่แค่ผมแล้วสินะที่ดวงแย่ เมื่อกี้ทุกคนน่าจะได้ยินเสียงเหมือนกันนะตืดตืด เดี๋ยว เหยื่อเหลือแค่ห้าอันเองอะทุกคนเต่าถ้าเองออกมาในห้าครั้งนี้คลิปเราจะจบทันที แต่เต่าบอก ฉันไม่ออกให้นายหรอกนะ เราต้องทำยังไงก็ได้ให้เต่ามันเชื่อใจเราแล้วกินเหยื่อเราเข้าใจไหมทุกคน เฮ้ยเต่าไม่ออกจริงๆเหรอ ถ้ายัง เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วผมจะขายปลาปิดคลิปด้วยนะ หืม โอ้เพิ่งเพิ่งทำมาได้ไม่นานมันก็ เฮ้ยแต่ว่าปลาตัวนี้มันเป็นปลาเจ้าถิ่นเกาะนี้หรือเปล่าออกมารัวๆเลย อันนี้ไม่เอาเพราะมันลบ แผนก็คือถ้าตัวไหนออโรรายังไม่หมดใช่ไหมเนี่ยหวังว่าออโรราจะยังไม่หมดนะ เพราะเนี่ยออโรราเป็นสิ่งเดียวที่ผม แล้วผมมีออโรราแค่อันเดียวด้วยไงทุกคน ถ้าออโรราหมดแล้วเนี่ยผมจะทำภารกิจไม่สำเร็จแล้วอย่างไรผมจะต้องโอ้ ถ้าภารกิจผมไม่สำเร็จก็ โอ้อันนี้แหละอันนี้แหละ อันนี้น่าจะเป็นเหยื่ออันต่อไปที่ดีนะ เร็วเร็วเร็วเต่าออกมาอีกตัวอีกตัวเดียวพอเลยนะ โอ้โหทุกคนทุกคนมาแล้วเต่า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 มาแล้ว ดิ้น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 เต่ามาแล้วเต่ามาแล้วทุกคนเต่ามาแล้วเต่ามาแล้ว เฮ้ยถ้าเต่าออกนี่จบคลิปแล้วนะทุกคนเต่ามาแล้วเต่ามาแล้ว สู้ๆนะเพื่อน ไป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  เต่ามาแล้ว โอ้โหบอกเลยดูคือโรล่ายังไม่หมดเลยอ่ะ เรื่องก่อนคือโรล่าจะหมดเราจะตกไปเรื่อยๆ ที่ตอนนี้ตกตัวที่สี่แล้วทุกคน ใกล้จะตัวที่ห้าก็จะได้ใกล้จบคลิปแล้วชโย เดี๋ยวตกตัวนี้เสร็จแล้วเราไปขายปลาก่อนแล้วค่อยไปตกเต่าต่อนะ ปั๊มทุกคนเตรียมตัวดูไว้ โอ้โห มันไม่มีบอกเลยด้วยซ้ำนะทุกคน เดี๋ยวนี่มาขายปลากับ merchant ก่อน เอ๊ะ ฮะ ก็ผิดทุกคน แล้วคนสงสัยว่าผมเปิด Exotic เอาไว้เหรอ ก็ใช่ ผมเปิด Exotic เอ่ม โนเตก่อน อันที่สอง โอ้โหสามหมื่นเก้าก็ใช้ได้ เรามาตบกันต่อเถอะ แต่ถ้าคือโนล่าผมผมก็จะจบคลิปเหมือนกันนะ คือโนล่าอีกแค่แป๊บเดียวก็น่าจะหมดแล้วเพราะว่าผมใช้มานานแล้ว แต่ว่า โอ้โห โอ้รอบนี้ปลาไหล เดี๋ยวตตกปลาไหลดีกว่าอย่างน้อยก็ เราน่าจะยื้อนานแท้ ระหว่างรอออโรรามันเรามาใช้เบ็ด อะไรกันดีอ่ะทุกคน เดี๋ยว อ่าใช้เบ็ดที่เรา ใช้เบ็ดนี้แหละ เอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมเรามีอันอันเมื่อกี้เห็นมันมีแค่แปดอันนะ แล้วว่าแต่อันแรกไม่ใช่ โอ้ยมีคนได้เต่าด้วย บอก มีเจนมาแฮะ ปล่อยไปเลย เราอยากได้เต่าถ้าเต่าอีกตัวแล้วจบคลิปเลยนะ โอ้โหเต่ามาแล้วได้เวลาปิดคลิปแล้วทุกคน เต่านี่คือเต่าตัวที่เราจะปิดคลิปแต่ถ้าตบไม่ได้ก็ต้องตบต่อนะเฮ้ยเสียดายคุณออโรร่ายังไม่หมดเลยอ่ะ เอาไม่เป็นไรปล่อยให้พวกนี้เขาตบเต่ากันเถอะ เอ๊ะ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 ไหวไหมไหวไหมเอ๊ะ ยื้อไว้อยู่ยื้อไว้อยู่ไม่โอ้โอ้หยุดอย่าหลุดอย่าหลุดไม่ ผมได้เสียงแต่เสียงเต่าแต่ตอน ผมยังไม่ต้องสนใจเต่านะทุกคนเอ้ยไม่ใช่ยังไม่ต้องสนใจเสียงสนใจเต่านี่แหละ โอ้โอ้โอ้โหโอ้ย คาทูลู นายมาได้ไงเนี่ย คือคาทูลูเขามากลับมาแทนเราหรือเปล่า เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้ผมเจอบั๊กอะคาทูลูมันมาเฉยเลย ต้องขอ กราบ ขอบคุณทุกท่านที่ได้ รับชมนะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ